ใครเข้ามาแล้วฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ รอคนเข้ามาสักห้าหกคนก่อนละกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยครับผม เพจ SUNBEAM นะครับไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนครับผมรอสักครู่ครับผม วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องหลอดตัว สี่สิบ วัตต์และ สามสิบ วัตต์ทำไมผมไม่เอา สี่สิบ วัตต์มาขายแล้วนะครับผม สวัสดีลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีลูกเพจทุกท่านด้วยครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยใครติดตั้งไปแล้ว ก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับอย่าลืมไป กระจายข่าวกันนะครับลูกค้าครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับทักทายกันได้นะครับผม สองทุ่มตรงนะครับตามที่นัดกันไว้นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผม ขอสักห้าหกคนดูครับผมนะสามคนแล้ว ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านลูกเพจทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผม อ่ะขออีกสักคนสองคนครับไม่ขอเยอะครับลูกค้า เพราะว่าเพจเรามันเพิ่งเปิดใหม่ก็เป็นแบบนี้แหละครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมช่วยกันแชร์ด้วยนะ อันนี้คือ มาไลฟ์เพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นว่า นะครับทำไมผมไม่เอาตัวสี่สิบวัตต์มาขายแล้วนะครับเพราะบางคนถามว่าเออทำไมสี่สิบวัตต์ไม่เอามาขายนะครับผม ทำไมขายแต่สามสิบนะครับผมจะขายเป็นสามสิบแล้วก็ตอนนี้จะเป็น product ใหม่ก็คือหกสิบวัตต์เลยนะครับผมข้างละสามสิบนะครับหกสิบวัตต์คือข้างละสามสิบนะครับไอตัวสี่สิบก็ข้างละยี่สิบตัวสามสิบข้างละสิบห้านะครับผม นะครับในการรวมวัตต์เนี่ยก็ก็คือเราเปิดคู่กันเนี่ยก็คือจะนับรวมกันนะครับรวมวัตต์กันนะครับผมนะ ประมาณนั้นหลอดนะครับผมเป็นยี่ห้อ SUNBEAM ทั้งคู่นะครับผม หลอดเป็นยี่ห้อ SUNBEAM ทั้งคู่ครับผมเราไม่อ้างอิงของยี่ห้อไหนเราอ้างอิงของแบรนด์ตัวเองนี่แหละครับผมนะแบรนด์ SUNBEAM นะครับผมนะ อันนี้ขอบฟ้าเนี่ยนะครับลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วจะเป็นตัวสี่สิบวัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสามสิบวัตต์นะครับรุ่นแรกของสามสิบวัตต์ที่ผมนำเข้ามาขายเนี่ยนะครับมันจะทำได้แค่ สอง step นะครับก็คือจะเป็นได้แค่ขาวล้วนและก็ขาวเหลืองเท่านั้นนะครับผมนะครับแล้วตัวนี้นะครับผมก็เหมือนกับ อัปเกรดมาเป็นตัวนี้แหละครับนะครับ ก็คือทำได้เหมือนตัวนี้ เพราะเมื่อก่อนตัวนี้จะเทพมากก็คือจะทำได้สาม step นะครับ ก็จะมีทั้งเหลืองล้วน ขาวล้วน แล้วก็ขาวเหลืองนะครับผมตัวนี้นะครับจะทำได้สาม step นะครับ แล้วก็ผมก็ไปทำตัวนี้ สั่งโรงงานให้เอาทำตัวนี้ให้ได้เหมือนตัวนี้นะครับ แต่ราคาถูกลงนะครับผมนะก็เลยทำเป็นตัว สามสิบ วัตต์มาแทนนะครับทำได้เหมือนตัวนี้เป๊ะนะครับ ก็คือมีทั้งขาวล้วน เหลืองล้วน แล้วก็ขาวเหลืองครับผมทำได้สามอย่างเลยนะครับผมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเทียบลำแสงทั้งคู่ให้ดูก่อนนะครับผมเฉพาะแสงสีขาวว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับทำไมผมถึงยกเลิกตัวนี้ไม่เอามาขายแล้วนะครับทำเป็นตัวนี้มาอย่างเดียวนะครับหนึ่งนะครับ หนึ่งหน้าตาหลอดมันเหมือนกันนะครับ มีแค่ขอบฟ้าเท่านั้นนะครับสอง นะครับ ขนาดเท่ากันหมด ขนาดเท่ากันนะครับลูกค้า ขนาดเท่ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ สังเกตง่ายๆ หลอด ของเรานะครับ มีพัดลม สายไฟจะอยู่ล่างนะครับ เหลืองจะอยู่บนนะครับ เวลาเราเปิดไฟเหลืองจะอยู่บนนะครับ ถ้าไปเจอตามท้องตลาดสายไฟอยู่ข้างบนแล้วเหลืองอยู่บนนะครับ แสดงว่ามันเป็นงานก๊อปนะครับ ลูกค้าครับ หรือโรงงานอื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันก๊อปหรือโรงงานอื่น แต่ผมเรียกว่าเป็นโรงงานอื่นแล้วกันนะครับ ผมนะตามนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูลำแสงกันครับ คนเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ผมนะ อันนี้ต่อเข้าแบตเฉยๆนะครับเนี่ยแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าแบตแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้สายไฟนะครับ กล่องเกิ่งนะครับ ชุดเชิด อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ผมปลั๊กเปิกกันน้ำเหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างที่บอกหน้าตาเหมือนกัน แบรนด์เดียวกันนะครับ เราขายแบรนด์แบรนด์ SUNBEAM นะครับ แบรนด์เราเนี่ยแหละ ไม่อ้างอิงถึงแบรนด์อื่นนะครับ อ่ะเรามาดูลำแสงกันครับ ลำแสงนะครับ ลูกค้าครับ ดูตัวนะครับ อันนี้ตัว สามสิบ วัตต์ของเรานะครับ ผม อันนี้ สามสิบ วัตต์นะครับ SUNBEAM ดูลำแสงสีขาวนะครับ อืม เดี๋ยวผมเงยหน้านิดนึง อ่ะ เรามาดูลำแสงสีขาวของตัว ตัวนี้ สามสิบ วัตต์เนาะ ไม่มีขอบนะ เป็นสีดำล้วนไม่มีขอบแบบนี้เนาะ อ่ะ นี่นะครับลำแสง แล้วก็เทียบกันครับ นี่ก็คือตัว สี่สิบ วัตต์ อันนี้เสียงแสงขอบฟ้านะครับ สังเกตง่ายนะพี่ สังเกตง่ายนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ขอบฟ้ากับขอบกับไม่มีขอบนะครับ แบรนด์เดียวกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้โมเมแบรนด์อื่นนะนะครับ นี่แบรนด์เดียวกัน SUNBEAM ทั้งคู่ แต่อันนี้จะเป็นตัว สี่สิบ วัตต์ที่ผมขายอยู่ แต่ผมยกเลิกขายไปแล้วนะครับ เพราะผมทำตัวนี้เป็น สามสิบ วัตต์มาแทน ดูลำแสงครับ เห็นกันไหม อ่ะ ดูอย่างนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อน อ่ะ ดูจากจุดเดียวกันครับลูกค้าครับความแตกต่างของความเข้มของแสงเนี่ย มันไม่แตกต่างนะเนี่ยผมถือแค่สองหลอดนี้นะ นะครับ ตัวบนคือตัวสี่สิบวัตต์ตัวล่างคือตัวสามสิบวัตต์ครับ ผมถือมือเดียวแบบนี้ครับ ให้ลูกค้าเห็นเห็นกันไปเลยนะครับว่าผมทดสอบแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมก็เลยยกเลิกตัวสี่สิบไปเลยดีกว่านะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์เยอะกันเนาะนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์สี่สิบซื้อสี่สิบวัตต์กันเยอะแยะเอ้ยแพงแพงกว่ากันนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ว่าเออไปซื้อสี่สิบวัตต์ทำไมแพงกว่าเล่นตัวสามสิบวัตต์ตัวเดียวจบครับผมนะแล้วก็ทำได้สาม step เหมือนตัวสี่สิบเลยนะครับทำได้สาม step เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็มีสาม step ของเรานะครับก็มีขาวล้วน เหลืองล้วนแล้วก็ขาวเหลืองครับผมนะครับนี่ เวลา สี่สิบก็คือสองหลอด สามสิบก็คือสองหลอดรวมกันนะครับหลอดละสิบห้าหลอดละยี่สิบนะครับอันนี้คือมันเป็นกำลังการกินไฟนะครับลูกค้าแล้วก็ความสว่างของตัวหลอดและวงจรนะครับ นะครับอ่ะแต่คือในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยผมเทียบแล้วว่ามันไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ กันน้ำก็กันได้เหมือนกันนะครับเพราะเราประกันหกเดือนอยู่แล้วนะครับ ประกันหกเดือนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ ลูกค้าติดตั้งกับเราประกันหกเดือนใช้ไปให้พังพังแล้ว ถ้าพังภายในหกเดือนโดยที่ลูกค้าไม่ได้ไปแกะเกิดอยู่ดีๆดับเองนะครับมาเคลมได้เลยนะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะหนีไปไหนนะครับเพจเราบ้านเราติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับผมไม่หนีไปไหนแน่นอนครับนี่นะครับลำแสงพอๆกันเลยนะครับแตกต่างกันคือถ้ามองด้วยตาเปล่าจริงๆคือนิดเดียวครับผมบอกได้เลยครับ นิดเดียวจริงๆครับ ระหว่างตัวสี่สิบและสามสิบวัตต์ของเรานะครับผม ก็เลยยกเลิกไปเลยนะครับผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียตังค์แพงเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับตัวสี่สิบผมไม่เอามาขายแล้วเนาะลูกค้ามาติดตั้งคือผมจะ เป็นสามสิบวัตต์แล้วก็กระโดดไปเป็นตัวหกสิบวัตต์เดี๋ยวรอหกสิบวัตต์เข้ามาก็จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งครับนะครับ หกสิบวัตต์เข้ามาเราก็จะรีวิวกันให้อีกทีหนึ่งนะครับ หกสิบวัตต์ สาม step เหมือนกันครับผมจัดเต็มให้นะครับราคาไม่ได้โหดร้ายแน่นอนครับผม นะครับไม่ว่าคุณจะติดสามสิบวัตต์สี่สิบวัตต์ห้าสิบวัตต์ติดกับทางแบรนด์ SUNBEAM เรารับประกันให้หกเดือนนะครับ ทุกหลอดนะครับลูกค้าใช้ใช้ไปอยู่ดีๆดับทักมาเข้ามาหาได้เลยครับ คิวว่างผมเปลี่ยนหลอดให้ใหม่เลยครับผมไม่ต้องกลัวครับ นะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เอาตัวขอบฟ้ามาแล้วนะครับเอาเป็นสามสิบวัตต์ จบๆไปเลยครับลูกค้าเนาะนะครับ ตามนี้นะครับ ใครที่สนใจจะติดตั้งนะครับ อย่าลืมฝากช่วยแชร์ด้วยนะ ใครสนใจติดตั้งนะครับ ชุดตัวเนี้ย สามสิบ วัตต์ผมเนี่ยปล่อยแค่ สองพันสองร้อย เท่านั้น สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นโคตรถูกบอกเลยนะครับ งานพรีเมียม ราคา โคตรถูกอะครับ ผมบอกได้เลยว่า สองพันสองร้อย และตัว สามสิบ วัตต์ สาม step เนี่ยนะครับ ราคานี้ไม่รวมสวิตช์กันน้ำไม่รวมพวกขายึด crash bar นะครับ แจ้งลูกค้าแบบนี้ก่อนนะครับ นี่เทียบกันเห็นเห็นนะครับ ในไลฟ์นะครับ นี่คู่กันแบบนี้เลยนะครับ แสงไม่ต่างกันมากครับ ลูกค้าแต่ดูด้วยตาเปล่าจะเห็นนิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับ นิดเดียวนะครับอ่ะมีใครสอบถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยครับผม ขอดู step หน่อยอ่ะได้ครับ เดี๋ยวจัด step ให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคู่กันก่อนนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามเรื่องแสงของ สามสิบ วัตต์และ สี่สิบ วัตต์ไหมนะครับ เดี๋ยวเอาทีละทีละอย่างนะครับ สวัสดีคุณหัสนันครับ เดี๋ยวผม ทำ step ให้ดูครับ อันนี้ผมเทียบ สามสิบ กับ สี่สิบ ให้ดูก่อนนะครับ ว่าลำแสงไม่แตกต่างกัน แล้วผมยกเลิกตัว สี่สิบ วัตต์ไปแล้วนะครับ ยกเลิกการขายนะ แต่ลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้ว ผมยังประกันให้เหมือนเดิมครับผม ไม่ต้องกลัวครับ หก เดือนเท่ากันนะครับผม อ่ะ ไม่มีใครถามอะไรเนาะนะครับ ไขข้อข้องใจแล้วนะครับผมว่าทำไมตัว สี่สิบ วัตต์ไม่เอามาขายเนาะ ตัว สี่สิบ วัตต์นะครับผม ชัดเจนเพิ่งติดมาครับ ขอบคุณครับพี่ อ่ะนะครับ ตัว สี่สิบ วัตต์อ่ะผมมันยังติดตั้งอยู่ประมาณเกือบ สามพัน ครับ นะครับ ผมติดตั้งอยู่ประมาณเกือบ สามพัน แต่อันนี้เหลือแค่ สองพันสองร้อย นะครับ อัน สามสิบ วัตต์เหลือแค่ สองพันสองร้อย ทำได้เหมือนกันกับตัว สี่สิบ วัตต์นะครับ สาม step นะครับผม อืม อ่ะ มาดูใคร อ่า ที่สอบถามเรื่อง step กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจัดการ step ให้ดูนะครับผม step แรกนะครับ ลูกค้าคือสีขาวล้วนนะครับ step แรกคือสีขาวล้วนนะครับ step ที่สองคือสีเหลืองล้วน สีเหลืองล้วนนี่คือจะเป็นไฟสูงนะครับ ลูกค้าสังเกตนะครับ แบรนด์เราไฟไฟไฟอยู่ล่างนะครับ เวลาเราเปิดเหลืองเหลืองจะดีดขึ้นบนนะครับ เวลาเราเปิดเหลืองเหลืองล้วนเหลืองจะดีดขึ้นข้างบนนะครับผม นะครับอ่ะนี่ อันนี้ผมเอามืออยู่เฉยๆนะอ่ะเห็นไหม เหลืองจะดีดขึ้นบนนะครับผมให้เห็นกันชัดเจนแบบนี้นะครับผมไม่ต้องมโนกันเนาะแล้วก็ไม่ต้องลุ้น ว่าซื้อไปจะสว่างไหมซื้อไปจะพังเมื่อไหร่จะเคลมยังไงนะครับ จัดการสั่งเออซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยถ้าติดตั้งไม่เป็นพอรู้เรื่องสายไฟ ผมก็สอนให้จนคุณติดตั้งจนติดไฟได้นะครับผมอ่ะ step นี้นะครับเป็น step ที่สองคือไฟเหลืองล้วนเนาะ นะครับอันนี้เห็นกันชัดๆนะครับ แล้วก็ step ที่สามของเรานะครับผมมันจะเป็นไฟสีเหลืองและขาวออกมาพร้อมกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะครับอันนี้ไว้ใช้งานจริง บนท้องถนนนะครับคุณจะเข้าป่าคุณขี่รถฝนตกคุณวิ่งทางดำทางมืด เปิดเหลืองขึ้นมาถนนคุณก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะครับลูกค้า ถนนคุณยังเห็นเหมือนเดิมเพราะว่ามาทั้งเหลืองและขาวพร้อมกันแบบนี้ครับ นะครับอันนี้คือ step ที่สาม แค่สามสิบวัตต์ราคาแค่ สองพันสองร้อย นี่ผมบอกเลยได้เลยว่าถูกโคตรและประกันอีกหกเดือนนะครับผม คุณแค่ได้ประกันหกเดือนก็คุ้มแล้วผมบอกได้เลยนะครับเพราะว่าคุณพังเมื่อไหร่คุณทักผมมานะครับผมนะ จัดการเปลี่ยนให้เลยนะครับ อันนี้คือเหลืองขาวล้วน เหลืองล้วนนะครับใครที่ลังเลในการติดตั้งนะครับผม บอกได้เลยว่าแล้วผมจะมีตัวสามสิบวัตต์นะครับใครที่ชอบสีเหลืองอย่างเดียวนะครับจะมีตัวสามสิบวัตต์เหลืองบนเหลืองล่างมาอีกด้วยนะครับผม รอของเข้าอยู่นะครับตอนนี้ ฝนจะตกแล้วฟ้าแลบแป๊บๆนั่นแหละครับใครที่สนใจจะติดตั้งนะครับที่สถานที่ติดตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกตนะครับลูกค้าครับสถานที่ติดตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกตผมจะรับงานนะครับหลัง ห้าโมงเย็นไปแล้วนะครับผมเฉพาะวันธรรมดาวันอาทิตย์นัดกันมาได้ทั้งวันเลยนะครับผมติดตั้งได้ทั้งวันครับแต่วันอาทิตย์ใครมาติดตั้งช่วงกลางวันนะครับอาจจะไม่ได้ตั้งไฟให้ลูกค้าก็คงต้องกลับไปตั้งไฟกันนิดหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ามันสว่างครับ มันสว่างผมตั้งไม่ให้ไม่ได้ครับผมอ้าวฝนจะตกแล้วนะครับลูกค้ามีใครสอบถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยขอบคุณทั้งสิบสี่ท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่แชร์ขอบคุณมากครับใครที่ติดตั้งไปแล้วก็ ฝากบอกเพื่อนๆเข้ามาติดตั้งกันด้วยครับผมนะ คุ้มครับผมบอกได้เลยว่าติดกับเรายังไงก็คุ้มหนึ่งได้ประกันสอง ไฟสว่างแจ่มจริงๆครับคุณจะลืมไฟหน้ารถคุณไปได้เลยครับผมบอกได้เลยนะ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับผม วันนี้ในคลิปนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบให้ดูว่าทำไมผมยกเลิกตัวสี่สิบวัตต์ไปขายยกเลิกขายนะครับผมก็เป็นเพราะว่าลำแสงมันแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่ครับถ้าดูจากด้วยตานะครับผมมองเห็นเลยว่านิดนึงครับเข้มกว่ากันนิดนึงนะครับอันนี้ตัวสี่สิบนะ อ่ะสังเกตนะอันตัวสี่สิบ ตัวสามสิบ มันเป็นความเข้มของแสงครับลูกค้าครับมันก็นิดนึงครับ จะบอกว่าไม่แตกต่างเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าราคาที่เขาส่งมาก็แพงกว่าครับเนาะ ตามนี้ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้นะครับคุณพี่ทุกท่านนะครับคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับผม ฝากช่วยแชร์กันด้วยเนาะใครที่สาย touring สายชอบออกทริปกลางคืนนะครับมาติดแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าคุณเดินทางปลอดภัยมากขึ้นนะครับหลุมคุณก็เห็นชัดเจนขึ้นนะครับถนนเส้นถนนคุณก็เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับไฟหน้า ไม่สว่างไม่สว่างนี่เราไปใช้ใน ที่ที่มีแสงสว่างมากๆนะครับ เราก็ปิดหลอดของเรานะครับการกินไฟน้อยมากนะครับลูกค้าคันผมทดสอบแล้วนะครับเก้าโวลต์ไฟยังติดอยู่ก็เท่ากับว่า มันกินแบตน้อยมาก สำหรับรถหัวฉีดนะครับสำหรับรถที่เป็นหัวฉีดผมบอกได้เลยว่าติดตั้งติดตั้งไปแล้วคุณ ได้ครับพี่หกสิบวัตต์มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับเดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับช่วงนี้มัน พอดีมันไปติดผมไปดันไปสั่งช่วงก่อนสงกรานต์แล้วก็ทางโรงงานเขาจะผลิต ตัวแบบเราสั่งสิบ สิบชุดห้าสิบชุดเขาก็จะผลิตตามนั้นเลยครับเขาไม่มีสต็อกของเนาะเขาผลิตตามที่เราสั่งครับ อ่ะฝนจะลงแล้วลูกค้าครับมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม ไฟรวมขาบวกสวิตช์ประมาณ สองพัน กลางไหมสวิตช์ผมอะนะครับกันน้ำน่ะมันมีราคาหนึ่งร้อยหกสิบ เริ่มต้นแล้วก็สูงสุดคือสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับขายึด crash bar เริ่มต้นสองร้อยกับสามร้อยนะครับต่อคู่นะ ราคาไม่โหดร้ายลูกค้า <laughs> ผมบอกได้เลยผมขายของนี่แบบว่าโคตรจะถูกครับผมเพราะว่าเรารู้อยู่นะครับลูกค้าเงินหายากนะครับแล้วก็ผมอ่ะ ก็เป็นคนแบบว่ารู้อ่ะ ว่า เออ คือผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบซื้อของแพงอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ประมาณนั้นลูกค้า นัดเข้ามานะครับแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนัดเข้ามาติดตั้งกันได้ครับผม ได้ครับพี่มาคุยกันครับพี่ไม่ใช่ปัญหาไอ้เรื่องการติดตั้งอ่ะพี่จะให้ผมติดตั้งยังไงผมติดตั้งให้พี่ได้หมดอะครับไม่ต้องกลัวครับ ห้าสิบวัตต์ผมว่าจะไม่ขายนะครับอ่าแต่ยังไม่รับปากนะลูกค้าจะเป็นหกสิบวัตต์ไปเลยเนาะมันจะได้แตกต่างกันไปเลยครับลูกค้าไม่ใช่ว่ามีสามสิบมีสี่สิบมีห้าสิบอีกมันผมมองแล้วว่ามันแตกต่างกันไม่เยอะเราเล่นกันแบบว่าฉีกกันไปเลยดีกว่าใครติดตั้งสามสิบก็คือประมาณนี้ใครติดตั้งหกสิบก็คือกระโดดกันไปเลยครับผมนะตามนี้ดีกว่านะครับ product จะได้ไม่เยอะหนึ่งนะครับ product ไม่เยอะสองมันจะได้เห็นความแตกต่างกันไปเลยครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยกูมีสามสิบสี่สิบแล้วก็มีห้าสิบอีกผมมองแล้วว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ เหมือนแบบลูกค้าไปเสียตังค์มากแต่เสียตังค์เยอะเกินแต่มันไม่ได้ มันไม่ได้คุณภาพที่ที่ ที่คุ้มค่าประมาณนะครับ เนาะเป็นหกสิบเลยลูกค้าเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะครับเพราะว่าเขาก็เป็น product ใหม่มาเหมือนกันว่าเป็นตัวหกสิบวัตต์ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคกว่าห้าสิบไหมถ้าทดสอบแล้วโอเคผมก็นำขายพร้อมราคานะครับแล้วก็แจ้งรีวิวให้ลูกค้าเห็นเห็นนะครับ ตามไลฟ์แบบนี้นะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าลูกค้าที่เข้ามาหน้าไลฟ์เนี่ยคือสดๆไม่มีการตัดต่อนะครับ อย่าลืมครับลูกค้าใครที่มีบัตรประชารัฐใครที่มีมสามสามเงินยังเหลืออยู่นำมาใช้กันได้นะครับผมผมทางร้านทางเพจเรารับนะครับ คำว่า cut off คือเส้นครับลูกค้าคำว่า cut off คือเส้นนะครับ คุณลูกค้าสังเกตนะครับไฟเรานะครับขอบบนนะครับขอบบนนะครับที่ผมชี้นี่นะครับ ก็คือ cut off ก็คือเส้นตัด เพื่อที่ไม่ให้แยงตาคันข้างหน้านะครับ แต่คุณลูกค้าถ้าติดแล้วไฟมันฟุ้งๆ ไฟฟุ้งๆแบบ กระจายกระจายอะครับไม่ได้เป็นวงแบบนี้ครับ นะ ถ้าคุณลูกค้าติดแล้วไฟไม่เป็นวงนะครับไฟจะฟุ้งๆนั่นแหละครับคือไม่มี cut off คำว่า cut off คือเส้นตัด เพื่อที่ไม่ให้ไปแทงตาชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแต่ถ้าไฟเหลืองเรานะครับไฟเหลืองเรามันขึ้นสูงเห็นไหมลูกค้าดู curve ของ curve บนนะครับอ่ะสังเกตนะครับ สังเกต curve นะครับลูกค้า curve เส้นบน อ่ะเส้นบนนะครับผมเปิดเหลืองนะ ปึ๊บดู curve ของเหลืองข้างบนนะครับจะโค้งขึ้นไปอีกเห็นไหม จะโค้งขึ้นไปอีก นี่ ก็คืออย่างที่บอกครับ cut off ของเรามีทั้งบนและล่างแต่ถ้าเป็นสีเหลืองมันจะขึ้นบน เพื่อที่จะ ใช่ครับลูกค้าครับถูกต้องครับจะเป็นหกสิบวัตต์เข้ามาเลยครับห้าสิบตอนนี้ผมยังไม่สั่งเข้ามานะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็น product ใหม่สองผมว่ามันน่าจะสว่างดีกว่าตัวหกสิบไอ้ตัวห้าสิบครับตัวหกสิบ นะลูกค้าเพิ่มตังค์อีกไม่เยอะหรอกแต่ผมมองว่าคุ้มแน่นอนครับ จัดกันสามสิบหกสิบกันไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเห็นความแตกต่างกันแน่นอนครับ สวัสดีลูกค้าทั้งสิบสี่ท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับใครช่วยแชร์ขอบคุณมากครับอันนี้แค่ดวงเดียวนะลูกค้า แค่ดวงเดียวดูไฟโคตรสว่างแล้วดูท้องแบบ มองแบบ การใช้งานจริงบนถนนนะครับ คุณเห็นถนนแบบชัดเจนมาก ผมไม่ได้โม้นะ แมลงสาบเดินผ่านคุณยังเห็นอะ จริงๆถ้าใครติดไปแล้วนะ จริงๆคุณจะเห็นชัดเจนมากหลุมเหลิมคุณไม่ต้องไปลูดเลย หลบเอาครับ หรือคุณก็เบรกทันนะครับ ฝนลงแล้วนะครับ ดีนะวันนี้ไม่มีลูกค้ามีลูกค้าก็ฝนตกเปียกอีก อ่ะใครที่อยากติดตั้งนะครับผมทักแชทกันเข้ามาคุยกันได้นะครับผมชุดชุดนี้นะครับของสามสิบวัตต์ของผมเนี่ยสาม step นะครับสามสิบวัตต์สาม step นะครับมีเหลืองล้วนขาวล้วนขาวเหลืองนะครับ หลอดเดียวเนี่ยคู่เดียวเนี่ยนะครับคุณติดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ใช่ถูกต้องครับนี่ใครสาดไฟเหลืองนะครับฝนตกๆนะครับชัดเจนมาก นอนอย่างน้อยๆนะครับคนเห็นถนนแล้วคนย้อนไอ้คนที่เขาขับสวนมาก็เห็นเราชัดเจนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นถนนชัดเจนครับผม เนาะใครติดตั้งแล้วนะครับแล้วยิ่งใครที่นะครับใช้สาม step ของเรานะครับแล้วมีตัวนี้นะมีขาวเหลืองด้วยแบบเนี้ยโอ้โหชัดเจนครับผมเนาะ ตามนี้ครับ คือซื้อกับเราไม่ต้องมโนครับผมคุ้ม นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเนาะตามนี้นะครับฝนลงแล้วนะครับผม แต่ผมไม่กลัวฝนนะเพราะหลอดเราอะ จมน้ำได้ <laughs> ไม่ได้กลัวฝนนะครับผม ตัวนี้ก็จุ่มน้ำได้นะครับสามสิบวัตต์ก็จุ่มน้ำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูเนาะจะมีคลิปแค่รีวิวตัวสี่สิบวัตต์ที่จุ่มน้ำได้ครับ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ฝนตกผมก็ไม่หนีเพราะบ้านผมกลางแจ้งใครเคยมาติดตั้งจะรู้ว่าไม่มีร่มนะครับ อ่ะฝนลงแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่เก็บนะเพราะว่าหลอดเรากันน้ำครับผมไม่กลัวฝนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าฝนตกแค่นี้หนีแล้ว มือถือผมก็กันน้ำครับไม่กลัวครับในไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ ตกแล้วฝน อ่านี่เปิดแสงที่รถให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหม คู่เดียวเท่านั้นนะที่รถอะ สว่างโล่ง สว่างมากครับ ที่รถเห็นไหมฮะติดตั้งที่รถจริงเนี่ยเหลืองขาวนะครับเปิดได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหลืองล้วนนี่เหลืองล้วนนะครับ ขาวล้วนนะครับ แล้วก็เหลืองขาวครับผม อ่าคนไปหมดแล้วโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วนะ